ต้นแล้วเป็นไรอ่ะ ใช้ได้เกียวสิครับ
นี่มาบางกะม่าไม่ใช่สะพานลาวนะ
เอาไม้บรรทัดมาวัดไหม ตี 2แล้วครับ โอ้ยกูขับมาตั้งไกลเพื่อแค่มาดัดไอ้เนี่ยนะ เหี้ยเอ้ย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกับ YouTube ช่อง KaHay Camp นะคะ คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ แต่เป็นเก็บตกนะคะ เป็นคลิปจากปีที่แล้วนะคะ ที่ว่ากลุ่มของเราได้เดินทางไป บางกะม่านะคะ เพื่อจะขึ้นไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่ร้านค้าด้านบนค่ะ ไปอุดหนุนชาวบ้านด้วยค่ะ พอดีว่ารถของน้องเต่าเกิดอะไรหลุดนะคะล้อหน้าด้านซ้ายค่ะ
ต้นแล้วเป็นไรอ่ะ ใช้ได้เกียวสิครับ
ว่าอะไรนะ
แต่วันบอกว่าลุงแต่เป็นไรลูกเหมือนคนติดยาเนี่ย ติดมากกว่ายาย
ชีวิตนี่
เฮ้ยหรอเฮ้ยท่าน รู้แล้วจะไปเอาไอ้ตัวดึงดูอะ ลองไปดึงข้าง แต่รถ
ไอเชือกนั้น
พวกเราก็เลยตัดสินใจกันว่า เอาแม่แล้วก็น้องๆนะคะ กลับบ้านกันไปก่อน แล้วพวกเราก็จะกลับไปเอาเครื่องมืออุปกรณ์ช่างด้วยนะคะ วิ่งกลับมาซ่อมค่ะ
บอกแล้ว ณเวลาตอนนี้ ห้าทุ่ม 27 นาทีไม่ต้องถ่ายกู นะบางกะม่ายอดเขาบางกะม่า ห้าทุ่ม 27 นาที
ผู้ช่วยค่ะ
ผู้ช่วย 5 ทุ่มจ้าชาวบ้านว่ามาทำอะไรกันนี่
หนึ่งก็มาเลย
ไอ้ตายไอ้อ้อยเห็นไหมไอ้ที่เดินที่ไม้นะไอ้ที่ว่าตัวใหญ่ประมด ให้ทายอะไรพวกเขาว่า
เหรอ โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ผมจะไปเลี้ยงปลากัวเพื่อคัดปลากัวตาย
เฮ้ยนั่นเฮ้ยทำไมมันอุดมสมบูรณ์อย่างนั้นนะ
แต่ กัวตัว
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เนี่ยนะ
ติดรถไอ้เต่า
ตีน
ร่มแรงร่มใจ คืนนี้จะเสร็จไหมวะ
ระหว่างคาตา
สว่างคาตา
ก็ไม่ต้องนอนไหนแล้วนะกลับบ้านเลย อะไรจ๊ะ
นี่แหละตัวต้นเหตุที่กูต้องมาอีกรอบนึง
ต้องกินแล้ว กินเลย
เยี่ยเบิกไหมโอ้ย
วันนี้ไปเบิกปากกามา
นี่เต่ามึงต้องพิจารณาตัวเอง <laughs> ช่างต้องเบิกของใหม่หมดเลย
เดินหาซื้อของใหม่ไม่มีเลยนะ
ไม่ แล้วโชคดีนะเว้ยวันนี้เป็นวันนัดบางแก้วนะเว้ย
ร่องรอยมันตัวไหนวะ เนี่ยคน ทุบปั้นทุบโลนั่นแหละ มึงเชื่อกูไม่ต้องใช้ปากกาหรอก
ทุบแล้วเดี๋ยวทาบจากข้างบนแล้วจบ
จริงเหรอ เฮ้ยปากกาอุตส่าห์ซื้อมาให้ใหม่มึงไม่ใช้หน่อยเลย
ปากกากูไม่เข้าใจอะ อะไรคือปากกาเนี่ยเหรอคือปากกา
อืม
เนี่ยจะโดนรถ
มึงไปไกลๆเมียได้ไหม เอาคนไม่มีใคร
ความใจระวังนะว่าเดี๋ยวดูหัว
เนี่ยมาทุบเนี่ยแถวหัวกูเนี่ย
ก็ตอก
แกตอกได้
นี่ปากกานี่อยู่นี่
อืม
เอาปากกาไหมให้ได้มาตรฐาน
อืม
อ่ะแหมเขาซื้อมาให้เขาได้ใช้ อุตส่าห์แบกมาตั้งแม่กอง
เดี๋ยวใช้ได้เดี๋ยวใช้ต้องใช้ที่เข้า
เจ้าญี่ปุ่นเป็นไหมพี่ เดี๋ยวพอตึงปุ๊บแม่งรูด พี่2005
เอาแล้ว
ยายฮะ
ไทยบางกะมาเต่าบางกะมาหรือจะสู้เต่าบางกะมา
งานที่พลอยช่างยุทธมาทำให้เลย ช่างยุทธมาเจออย่างเงี้ยร้อง อะไรกันเนี่ยเล่นแบบชุดยกรุ่นเลย นี่มาบางกะม่าไม่ใช่สะพานลาวนะ
กับเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
ดาม
เชื่อม
ดาม
มัน
มันจะมีเหมือนรอยโค้งตรงไหม
นั่น
เอาไม้บรรทัดมาวัดไหม เอาไม้บรรทัดมาวัดหน่อยดิ โอ้ยกูขับมาตั้งไกลเพื่อแค่มาดัดไอ้เนี่ยนะ เหี้ยเอ้ยกู
ช้อนไม่ไหนวะ เอามานี่ก่อนต้องหาได้วะ เนี่ยใส่ผิดผิดได้นะใส่ได้
เลย
แน่นนะ กำลึกหัวแน่น
ลุ้นยิ่งว่าลุ้นหวยเรื่อยๆมือเขาผ่าตัดมานะเว้ย
อ้าว เฮ้ยข้างนี้
เอาละไอ้เหี้ยยิ่งพิการมืออยู่นะ
แต่ละคน
เอา
เอาจับ หยุดนะเว้ย
เอามันยันก่อน
เห็นไหม
ยันมันก็ขึ้นแบบจะต้องเอาเลย
ลูกบล็อก ให้แต่นุกนะเว้ยทำนี้
ติดแรงไม่มีแรง
เอาหนึ่งสองสาม
ไม่ติดอะไรเลยไม่มีแรง
เอา ถ้าต่อไปหนึ่งไปต้องนี่ยกบิวเลยนะ น็อตเหลือไหม
ตีสอง
น็อตทำอะไรเหลือ
ก็แค่ตีสองเอง
ทำตั้งแต่กี่ทุ่มนะ5 ทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มห้าทุ่มยี่สิบกูจำได้เลยอะ
5 ทุ่ม 20 ขันตก
ห้าทุ่มยี่สิบ ห้าทุ่มยี่สิบก็แค่ตีสอง
เออ
ตีสองแล้วครับ ไอ้แต่เขาว่าอะไรนะเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยน ไอ้แต่ว่าเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยน
นอร์เวย์
มาป่านนี้หลับไปแล้ว
เออป่านนี้แต่หลับไปแล้วไม่คึกหรอก นอน
ไปแล้ว
หมุนจ้าหมุน แจ๋ว แค่ตี 2เองค่ะ
ตีสอง
ถามมันดิ
ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ KaHay Camp ด้วยครับ